สวัสดีค่ะ เภสัชกรหญิงสุรางค์รัตน์ใจคง เภสัชกรประจำโรงพยาบาลศรีนครินทร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทานยาฟาวิพิราเวียร์ ยาฟาวิพิราเวียร์เป็นยาที่ใช้สำหรับฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ยาจะมีประสิทธิภาพดีหากเริ่มรับประทานยาอย่างรวดเร็วค่ะ วิธีรับประทานยาฟาวิพิราเวียร์ ยาฟาวิพิราเวียร์ที่ได้รับจากโรงพยาบาลนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองซองค่ะ โดยขนาดยาซองที่หนึ่งนะคะ จะใช้สำหรับการรับประทานยาในวันแรกนะคะ แบ่งออกเป็นสองครั้งทุก สิบสอง ชั่วโมงค่ะ และในซองที่สองนะคะ จะเป็นยาที่ใช้สำหรับทานในวันที่สองถึงวันที่ห้าค่ะ ซึ่งขนาดยาในผู้ป่วยแต่ละราย แพทย์ผู้รักษาจะทำการคำนวณขนาดยาตามน้ำหนักตัวของผู้ป่วยนะคะ ดังนั้นขนาดยาที่ผู้ป่วยได้รับในแต่ละรายเนี่ยจะไม่เท่ากันค่ะ ก่อนรับประทานยาทุกครั้งนะคะ ผู้ป่วยจะต้องอ่านฉลากยาให้ละเอียดก่อนทำการรับประทานยาทุกครั้งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผู้ป่วยน้ำหนักตัวน้อยกว่า เก้าสิบ กิโลกรัมค่ะ ซองที่หนึ่งนะคะ ในวันแรกจะรับประทานยาถึง เก้า เม็ดทุก สิบสอง ชั่วโมงค่ะ และในซองที่สองนะคะ ผู้ป่วยจะรับประทานยาลดลงจากวันแรกค่ะ เหลือแค่ สี่ เม็ดทุก สิบสอง ชั่วโมงนะคะ และในผู้ป่วยที่น้ำหนักตัวมากกว่า เก้าสิบ กิโลกรัมนะคะ ผู้ป่วยจะรับประทานยาในวันแรกนะคะ สูงถึง สิบสอง เม็ดทุก สิบสอง ชั่วโมง และในซองที่สองนะคะ วันที่สองถึงวันที่ห้า ขนาดยาจะลดลงเหลือ ห้า เม็ดทุก สิบสอง ชั่วโมงค่ะ ดังนั้นอย่าลืมนะคะ ก่อนรับประทานยาทุกครั้งจะต้องอ่านฉลากให้ละเอียดนะคะ ทุกครั้งก่อนการรับประทานยาค่ะ โดยอาการข้างเคียงนะคะ ที่พบหลังทานยาต้านไวรัสฟาวิพิราเวียนะคะ ส่วนมากจะเป็นอาการข้างเคียงเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนะคะ อย่างเช่น มีคลื่นไส้อาเจียน ปวดท้อง ท้องเสีย หากเกิดอาการแพ้ยา เช่น มีผื่นคันขึ้นตามตัว มีบวม หรือแน่นหน้าอกหายใจไม่อิ่มนะคะ ให้รีบปรึกษาแพทย์ผู้ทำการรักษาทันทีค่ะ
ทำไมบางคนแพทย์ถึงไม่ได้จ่ายยาฟาวิพิราเวียร์คะ
สำหรับการจ่ายยาฟาวิพิราเวียนะคะ แพทย์จะทำการประเมินจากสภาวะความรุนแรงของโรคในผู้ป่วยแต่ละรายนะคะ หรือโรคประจำตัว อายุ ประวัติการรับวัคซีนโควิดของผู้ป่วยในแต่ละรายนะคะ อย่างเช่นในผู้ป่วยที่อายุน้อย มีประวัติการรับวัคซีนเข็มกระตุ้นแล้วและมีอาการแสดงเล็กน้อยหรือไม่มีอาการอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องได้ทานยาฟาวิพิราเวียร์ค่ะ
หากรับประทานยาไปแล้วอาเจียนยาออกมาควรรับประทานยานี้ซ้ำหรือไม่คะ
หากรับประทานยาแล้วนะคะมีอาการอาเจียนออกมาทันทีหรือภายใน สามสิบ นาทีค่ะควรรับประทานยาซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะและทำการติดต่อแพทย์ผู้ทำการรักษาเพื่อขอยาเพิ่มค่ะ